สวัสดีครับ ก็วันนี้มาดูการขึ้นซี่ลวด ล้อเล็กนะฮะ เป็นล้อรถพับฮะ อันนี้จะใช้เป็นเบอร์สิบหก ส่วนการร้อยก็เสียบ รูเว้นรู อันนี้ไม่ต้องมาเทียบหัวซี่ลวดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ก็แค่เสียบรูเว้นรู เพราะว่ามันเป็นข้างละ สิบ คือล้อวงนี้จะมียี่สิบโล เราก็สามารถที่จะดูได้ แล้วก็ทิ่มมันเอาไว้ฮะ เผื่อที่จะเอาไว้ใส่รูที่มันตรงกัน เวลาไขว้มันจะได้ขึ้นได้ อย่างง่ายดาย เดี๋ยวลงไปใจเย็นๆครับ ดูค่อยๆดูไปไม่ใช่ รีบร้อนจน รูเสียบกันผิดไปมั่ว นี้เราก็เห็นแล้วนะฮะว่า การร้อยซี่ลวดมันเป็นยังไงครับ จริงๆแล้วผมก็มีงานที่มันยากกว่าการร้อยพวกนี้อีกอะไรอีก แต่ว่าด้วยจำนวนคนที่ ซับสไครบ์ ยังไม่เยอะ แล้วก็การกดไลค์กดแชร์ผมมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเกิดมี คนที่มาติดตามอะไรผมเยอะๆ ผมจะปล่อยงานที่ยากกว่านี้ แล้วปล่อยงานที่มัน โอเคกว่านี้ ทุกคนจะได้มองเห็นเลยว่า เฮ้ย การทำจักรยานมันจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ คน มันไม่ใช่อาชีพกิ๊กก๊อกนะครับ ถ้าเกิดว่าลองจับเป็น กิจจลักษณะดูงานซ่อมจักรยานเป็น หาคนทำยากนะฮะ ตอนนี้ก็ เริ่มมาร้อยซี่ลวด กันอีกทีนะฮะ ดูตามไปเลยนะครับ ก็จะมี การร้อยซี่ลวด แบบ อันนี้คือร้อยแบบเบสิกนะฮะ แบบเบสิกเลยคือร้อยแบบ เอ่อ สลับ เนี่ยฮะ สลับหัวล่างหัวบนก็ ตามความชอบ ของเราไม่ได้เลยนะครับ เราต้องสลับ เพื่อที่จะให้เวลาตอนขึ้นแล้วเราไขว้ได้สวยงาม พอถึงมาถึงการไขว้นะฮะ ก็ ดูนะฮะ เริ่มที่ นี่นะฮะการไขว้ ก็คือไขว้ขวาทับซ้าย นะฮะ แล้วก็ เริ่มที่ตรงรูจุก สูบลมเสมอนะฮะมันมันมันจะได้ balance เวลาเราขึ้นซี่ลวดมันจะละแต่ถ้าคนเซียนๆที่เขาขึ้นแล้วก็ไม่ต้องนะฮะ ไม่ต้องมา วางหัวจุกซี่ลวดหรืออะไรยังไงใดๆทั้งสิ้น อันเนื่องมาจากว่า เขา แม่นยำแล้วแม่นยำกับการขึ้นแล้วเขาก็จะเก่ง เนี่ยครับค่อยๆใส่ค่อยๆดู หัวซี่ลวดมันลงไปว่าเป็นยังไงนะฮะ ดูค่อยๆดู ค่อยๆไล่ไปทีละจุดทีละจุด ไม่ต้องรีบร้อนนะครับถ้าไขว้ผิดเสียบรูผิดรูนึงก็เสร็จแล้วครับ นะฮะไล่รูผิดรูนึงก็เสร็จแล้วครับเพราะว่ามันจะมี รูซ้ายรูขวาที่เวลาขึ้นฝั่งถ้าดูจากกระทะก็จะรู้เลยครับ นี่เป็นกระทะเบสิกครับขึ้นง่ายๆดูง่ายๆ ไม่ยากครับ ขวาทับซ้ายอีกข้างหนึ่งก็ซ้ายทับขวาอะไรก็ว่ากันไป ไม่ต้องเกร็ง ส่วนใหญ่ก็จะเจองานแปลงงานอะไรอย่างเงี้ยครับบ่อย ทางร้านก็จะโดนถามมา เรื่องเกี่ยวกับพี่แปลงนั่นไหมแปลงนี่ไหมก็ก็เคยแปลงนะครับเคยทำแต่ว่า อันเนื่องมาจากว่า เอ่อการที่จะปล่อยงานพวกนี้ออกมาสู่ สู่ภายนอกได้มันจะต้องแบบผ่านการ การดูแล้วว่าเอ้ยมันทำได้สำหรับคนทั่วไปจริงๆนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือหรือคนที่แบบว่าเอออย่างแบบไม่สะดวกที่จะแปลงนู่นแปลงนี่มันก็ เวลาทำมันก็จะยากกว่าชาวบ้านเขาหน่อยอันนี้ก็เอาแบบเบสิกไปก่อนนะครับ เวลาทำงานจะได้เออ รู้ครับเผื่อบางคนกำลังหาอาชีพว่าเอ้ยฉันจะทำอะไรดีอะไรเงี้ย ก็ลองไปทำดูครับในยุคนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยก็เออสามารถที่จะเอา สิ่งเหล่านี้ไปประกอบสัมมาชีพได้ต่อครับ อืม เนี่ยครับ ค่อยๆไล่ซี่ลวดนะครับ ซี่ลวดมันจะมีการแบบว่า สลับกันไปมา ต้องค่อยๆไล่นะครับ ไม่งั้นจะ ผิดพลาดกันได้ง่ายๆ เรื่องการขึ้นซี่ลวดเป็นเรื่องที่ ถึงจะเบสิกแต่ก็ยาก อืมครับ พอไล่ซี่ลวดเสร็จอะไรเสร็จก็ ดูให้ ถี่ถ้วนนะฮะ ว่าเราร้อยซี่ลวดกันเรียบร้อยแล้วก็ ต่อมาก็ลองหมุนดูว่าโอเคไหม อ่า แล้วหมุนดูเสร็จก็ เดี๋ยวก็ เตรียมไป ขึ้นล้อวงได้เลย อันนี้เป็นล้อหลัง อันนี้มาล้อหน้าครับ ขึ้นล้อหน้าต่อเลย ก็เหมือนกันครับ ขวาทับซ้าย เริ่มจากรูจุก สูบลม รู บางคนชอบ งงนะฮะว่าทำไมจะต้องขึ้นที่เริ่มที่รูจุกลมก่อน เพราะว่าการที่ว่าเรามาขึ้นตรงรูจุกลมนะฮะ เราจะได้ขึ้น center ได้ง่าย เพราะเวลา เราพวกล้อเล็กๆ หรือล้อที่ไม่ต้องล้อเล็กครับ ล้อทั่วไปนะฮะ ต้องการที่จะมีพื้นที่ในการใช้ที่สูบลม นะฮะ ก็ต้องเว้นเว้นให้ถูกต้อง มันจะได้มีพื้น เอ่อ มีพื้นที่ให้สำหรับสายสูบลม หรือว่าหัวสูบลมของเรานั้นมันลงไปได้ง่ายๆ หรือว่า ชักเข้าชักออกง่าย นะฮะ จะเจอ หลายคัน รถหลายคันนะครับ ที่หัวสูบลมที่สูบยากๆ ก็เพราะว่า เอ่อ หัวซี่ลวดมัน มัน มันไปกันนะฮะ ไปกั้นอยู่ตรง ตางหัวจุกสูบลมของเรา ดังนั้นต้องขึ้นซี่ลวดแล้วก็เว้นหัวจุกสูบลมให้ สำหรับลูกค้าที่เขาต้องการ คลิปนี้ผมจะพูดเยอะหน่อยเพราะว่าผมไม่ขี้เกียจที่จะนั่งพิมพ์ในการลงคลิปต้องขอโทษที ตอนนี้ก็มาตั้งความตึงหย่อนนะฮะ แล้วก็ balance เป็นยังไง เดี๋ยวนี้เครื่องตั้งล้อจักรยานมีหลายรูปแบบครับออกมาเยอะอันนี้เรายังใช้เครื่องตั้งล้อแบบรุ่นเก่าอยู่ ด้วยความถนัดถนัดของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวก เครื่องตั้งล้อสมัยใหม่มันก็จะเป็นเครื่องตั้งล้อที่ มีความเสถียรมากขึ้นมีเอ่อเขาเรียกว่าความแม่นยำสูง ในการทำงานราคาก็มีตั้งแต่ เอ่อ หลักพันยันหลักหมื่น นะแทนตั้งล้อนะครับ เพราะว่าล้อจักรยานก็จะมีหลายรูปแบบเช่นล้อเหล็กล้ออลูมิเนียมล้อคาร์บอน นะฮะ มันก็ขึ้นกันแตกต่างแล้วก็ใช้ความหนักเบาไม่เท่ากัน นะฮะแต่อันนี้จะเป็นแบบเบสิกนะฮะอันนี้เบสิก ต่อมาก็พอเราขึ้นล้อเสร็จแล้วก็ เทปพันหน่อยพันหัวซี่พันกันหัวซี่ลวดมันไป เอ่อ โดนยาง ยางในอะรั่ว เสร็จจากนี้เดี๋ยวเราก็ ใส่ยางเสร็จแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้เลย ทางร้านก็จะใช้ ยางยี่ห้อ Bridgestone นะฮะ เป็นยางที่ ค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของความทนและความ ความทนและความถึกนะฮะแล้วก็เรื่องความ เกาะถนนด้วยอะไรด้วย นะฮะ ความรู้สึกในของในเรื่องของการใช้ยางชนิดนี้ก็คือ มันเป็นยางไทยที่หาง่ายแล้วก็เป็นแบบว่า เออซื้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 อง่ายๆแล้วก็มันก็ เรื่องความใช้งานหรืออะไรก็โอเคเลยครับในบ้านเรา เดี๋ยว งัดยางก็ใช้เหล็กงัดยางงัดค่อยๆนะไม่ต้องรีบร้อนแล้วก็ค่อยๆไล่ยางเข้าไปให้ดีๆเพราะเดี๋ยวมันจะไปโดนยางใน ทำไมใน ในคลิปนี้ถึงได้ใส่ยางเข้าไปพร้อมกับยางนอกมันเป็นความง่ายนะมันเป็นความง่าย ในเรื่องของการใส่ยาง เบสิก ทำให้เราไม่ต้องไปจัดศูนย์อะไรใหม่เยอะแยะ ก็ใส่เข้าไปได้ง่ายๆเลย ข มาก็มาใส่แหวน มาใส่ แหวนล็อก ให้เรียบร้อยนะฮะ เติมลมพอดีพอดีตามขอบยางเขานะครับไม่ต้อง มากจนเกินไป มันจะทำให้ยาง ปิ้นออกมาแตกได้นะ ใส่เกลียวเฟืองเกลียวเข้าไปก็ ใส่น้ำมันด้วยอย่าลืมนะฮะว่าต้องใส่น้ำมันนะเพราะมันเป็นเฟืองเหล็ก แล้วก็ ดุมก็เป็นเหล็กด้วยเวลาถอดเข้าถอดออกมันจะได้แบบ ง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็คอยดูเรียบร้อยแล้วก็อัดขันเข้าไปแน่นๆนี่ทางร้านจะเป็นเครื่องมืออัด อัดเฟือง ครับ แล้วก็จะสิขึ้นคลิปนี้แล้วก็ยังไงก็ ช่วย ดูฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้มีคลิปยากๆครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ